ในภาพทางการ Samsung Galaxy A สามสอง ห้า จี ดีไซน์ใหม่ ใช้ชิป Dimensity เจ็ดสองศูนย์ กล้องหลังเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ ในภาพทางการ Samsung Galaxy A สามสอง ห้า จี ดีไซน์ใหม่ ใช้ชิป Dimensity เจ็ดสองศูนย์ กล้องหลังเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลว่าทาง Samsung เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟน ห้าจี ราคาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท ในตระกูล Galaxy A Series นั่นก็คือสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy A สามสอง ห้า จี ล่าสุดครับก็ได้มีการปล่อยภาพ render ทางการของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดย Samsung Galaxy A สามสอง ห้า จี มีดีไซน์จอไร้ขอบมีติ่งทรงหยดน้ำที่หน้าจอแบบ Infinity V Display ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว Quad Camera ที่มีดีไซน์ใหม่ โดยไม่มีแถบสีดำเหมือนในรุ่นก่อนหรอกครับ พร้อมทั้งยังมีเซ็นเซอร์สแกนลายมืออยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่อง มีทั้งหมด สี่ สีคือ สีดำ สีขาว สีฟ้า และสีม่วงครับ เบื้องต้นคาดว่า Samsung Galaxy A สามสอง ห้า จี จะมีหน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดห้า นิ้ว ใช้ชิป MediaTek Dimensity เจ็ดสองศูนย์ รองรับการเชื่อมต่อ ห้าจี ให้แรมมาที่ สี่ กิก ส่วนรอมมีให้เลือก หกสิบสี่ กิก กับ หนึ่งร้อยสิบแปด กิกครับ บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย One ยู ไอ สามจุดศูนย์ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดตั้งแต่แกะกล่องเลยครับ ส่วนกล้องหลังเลนส์หลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล และถ้าดูราคาของ Samsung Galaxy A สี่สอง ห้า จี ที่เปิดตัวไปแล้วมีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จึงเป็นไปได้ว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy A สามสอง ห้า จี จะเปิดราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทครับ แต่ตอนนี้ครับยังไม่มีการเผยข้อมูลเรื่องราคา หรือวันวางจำหน่ายเผยออกมานะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ